แม้การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่จะทำให้เรารู้สึกอ้างว้างไปบ้าง แต่เมื่อเทียบกับความอ้างว้างของสถานที่เหล่านี้แล้วก็ยังต่างกันลิบลับครับ ด้วยปัจจัยจากสถานที่ตั้ง สภาพอากาศอันเลวร้ายและทรัพยากรธรรมชาติทำให้ยังมีอีกหลายส่วนบนโลกที่ต้องถูกทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยว และนี่คือ 9 สถานที่รกร้างอ้างว้างที่สุดในโลก 1. หมู่เกาะพิตแคร์น หมู่เกาะพิตแคร์นอาจกลายเป็นสถานที่ในอุดมคติสำหรับผู้ที่อยากจะหลีกหนีจากทุกสิ่งทุกอย่างครับ เนื่องจากหมู่เกาะเหล่านี้เป็นดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นอาณาเขตที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุด โดยมีคนที่อยู่อาศัยจริงๆเพียง 50 คนเท่านั้น หมู่เกาะพิตแคร์นประกอบไปด้วยกลุ่มเกาะ 4 กลุ่ม คือเกาะพิตแคร์น เกาะแฮนเดอร์สัน เกาะดูซี และเกาะโอเอโน ท่ามกลางความมืดมิดและโดดเดี่ยว เกาะพิตแคร์นนั้นกลับเป็นเกาะที่เหมาะอย่างยิ่งกับการดูดาว โดยเกาะพิตแคร์นเป็นหมู่เกาะเดียวในโลกที่มีชื่ออยู่ใน International Dark Sky Sanctuary ซึ่งเป็นโครงการอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด โดย International Dark Sky Sanctuary คือเขตรักษาพันธุ์เป็นสถานที่ที่ห่างไกลและมักมืดมนที่สุดในโลก สภาพเศรษฐกิจของหมู่เกาะพิตแคร์นนั้นพึ่งการท่องเที่ยวเป็นหลัก อย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวไม่มากนัก เนื่องจากมันอยู่ห่างไกลจากชายฝั่ง หากนักท่องเที่ยวเลือกที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ก็ต้องนั่งเรืออย่างน้อย 32 ชั่วโมงเลยทีเดียว 2. Cape York Peninsula Australia Cape York Peninsula ตั้งอยู่บริเวณแหลมเหนือสุดของประเทศออสเตรเลีย รัฐควีนแลนด์ แม้จะเป็นสถานที่รกร้างทุรกันดาร แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ บริเวณใต้น้ำของดินแดนแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของแนวปะการังที่งดงามที่สุดในโลก นั่นก็คือ Great Barrier Reef Cape York เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสความท้าทายอย่างไร้ขีดจำกัดกับการเดินทางประมาณ 1,000 กิโลเมตร ใช้เวลาราว1อาทิตย์ ผ่านเส้นทางลูกรังหรือเส้นทางออฟโรดเพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งระหว่างทางก็อาจจะได้พบเจอกับชาวพื้นเมือง เนื่องจากพื้นที่บริเวณคาบสมุทรเพนินซูล่านั้นเป็นแหล่งอาศัยของชนพื้นเมืองต่างๆด้วยครับ 3. Changtang Tib Changtang ถูกเรียกได้ว่าเป็นหลังคาของโลก เนื่องจากมันเป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสูงทิเบตที่มีระดับความสูงสุดในทิเบตตะวันตกและทิเบตเหนือ ลากยาวไปถึงตะวันออกเฉียงใต้ของลาดัก โดยมีพื้นที่ราบสูงกว้างใหญ่ไพศาล อีกทั้งมีทะเลสาบที่ใหญ่โตมากอีกด้วย เขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติ Changtang นั้นใหญ่ติดอันดับโลกเลยนะครับ จุดมุ่งหมายหลักของเขตอนุรักษ์แห่งนี้คือการคุ้มครองสัตว์ป่า เนื่องจาก Changtang นั้นมีสภาพอากาศที่โหดร้ายและคาดเดาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่หนาวเหมือนอยู่ขั้วโลก หรือพายุที่รุนแรงที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสัตว์ป่าเป็นอย่างมาก 4. McMurdo Station แอนตาร์กติกา McMurdo เป็นสถานีวิจัยวิทยาศาสตร์ในแอนตาร์กติก สถานีแห่งนี้ตั้งอยู่บนหินภูเขาไฟที่ขรุขระ ห่างออกไปจากโบสถ์คริสต์ในนิวซีแลนด์ราว 3,800 กิโลเมตร และห่างจากขั้วโลกใต้ประมาณ 1,300 กิโลเมตร มีสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ -14 องศาเซลเซียส ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงฤดูหนาว ยังมีลมพายุที่พัดรุนแรงมากกว่า 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกด้วย การเดินทางมายังเกาะรอสเต็มไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากมีเพียง 2 ช่องทางเท่านั้น ได้แก่ทางเรือและทางเครื่องบิน ซึ่งเครื่องบินที่ใช้เดินทางต้องมีขนาดเล็ก ไม่นับการลงจอดที่แสนอันตรายบนธารน้ำแข็ง และหิ้งน้ำแข็งรอสที่มีลักษณะคล้ายกับแพยักษ์ขนาดใหญ่ ค่อยๆเคลื่อนตัวออกสู่ทะเลในอัตราที่สม่ำเสมอที่ 1.5 ถึง 3 เมตรต่อวัน 5. Oymyakon รัสเซีย Oymyakon รู้จักกันว่าเป็นถิ่นฐานที่หนาวเหน็บที่สุดในโลก เนื่องจาก Oymyakon ตั้งอยู่ห่างจากอาร์กติกเซอร์เคิลเพียง 200 กิโลเมตรเท่านั้น ชนบทแห่งนี้มีผู้อยู่อาศัยถาวรประมาณ 500 กว่าคน แน่นอนว่าผู้คนที่นี่คือคนที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับอากาศที่ติดลบ 14 องศาเซลเซียสได้ในหน้าหนาวได้ดีเท่านั้น และอย่างที่กล่าวไปนะครับ Oymyakon เป็นถิ่นชนบทที่หนาวที่สุดในโลก โดยสถิติที่ทำให้สั่นสะท้านที่สุดอยู่ที่ติดลบ 62 องศาเซลเซียสในปี 1933 นอกจากความหนาวเย็นที่ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวแล้ว สถานที่ตั้งที่ห่างไกลไปจากผู้คน ก็ยิ่งทำให้เมืองนี้ดูว่างเปล่าเข้าไปอีกหากต้องการเดินทางไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุดก็ต้องใช้เวลานานถึง 2 วัน เนื่องจากเมืองยาคุสที่อยู่ห่างออกไปนั้นห่างออกไปถึง 900 กว่ากิโลเมตร หากความห่างไกลและความเหน็บหนาวยังทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวไม่พอนะครับ ความมืดมิดที่เกิดขึ้น 21 ชั่วโมงต่อวันในช่วงหน้าหนาว ก็น่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีกว่าครับ 6. หมู่เกาะเซนต์เฮเลนา อาเซนซัน และ Tristan da Cunha ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างแอฟริกาและอเมริกาใต้ Tristan da Cunha เป็นเกาะที่อยู่ห่างไกลที่สุดในโลก มีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นราว 300 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพชาวนาและชาวประมง เซนต์เฮเลนาคือเกาะเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ Tristan da Cunha มากที่สุด อย่างไรก็ตามหากคิดคำนวณเป็นระยะทางแล้ว ก็ยังไกลถึง 2,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว การมายังเกาะแห่งนี้ต้องใช้เวลาบนเรือประมาณ 6 วัน ผ่านเข้ามาทางแอฟริกาใต้ 7. Choquequirao เปรู หากกล่าวถึงมาชูปิกชูคงไม่มีใครไม่รู้จัก เนื่องจากมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวทางวัฒนธรรม และอารยธรรมอินคา อย่างไรก็ตามเปรูยังมีสถานที่ที่เปรียบเสมือนกับพี่น้องของมาชูปิกชู ตั้งอยู่อีกฟากหนึ่งของหุบเขา Choquequirao เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่น้อยไปกว่ามาชูปิกชู เนื่องจากมันเป็นสถานที่ที่ชาวอินคาลี้ภัยมาอยู่เป็นที่สุดท้ายก่อนที่เมืองจะถูกตีแตกไปในที่สุด สำหรับการเดินทางมายัง Choquequirao นั้น อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ขี้กลัว เนื่องจากต้องอาศัยการปีนเขา เดินป่า และขี่ล่อหรือลาเพื่อเข้ามาเท่านั้น อีกทั้งยังต้องใช้เวลาหลายวันด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อ Choquequirao ได้รับความนิยมมากขึ้นในอนาคต การเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ก็อาจจะง่ายขึ้น เนื่องจากที่นี่นั้นมีแผนการจะสร้างกระเช้าโดยการใช้เงินลงทุนมหาศาลเพื่อตอบรับนักท่องเที่ยว 8. Vale do Javari ยังมีสถานที่บนโลกอีกมากมายที่เราอาจจะไม่มีวันได้รู้จัก หากไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีดาวเทียมอย่างในปัจจุบัน ในปี 2018 โดรนได้จับภาพของชนเผ่าพื้นเมืองที่ยังไม่เคยมีใครพบมาก่อน จับภาพได้ในดินแดนพื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในบราซิล นั่นคือ Vale do Javari ก่อนจะปรากฏว่ายังมีชนเผ่าอีกหลายกลุ่มอยู่ในพื้นที่นี้ ซึ่งกลุ่มชนเผ่าเหล่านี้จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว และเลือกที่จะตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง 9. แอ่ง Danakil เอธิโอเปีย แอ่ง Danakil ถูกเรียกว่าประตูนรกของโลก เนื่องจากมันมีสภาพอากาศที่เลวร้ายทั้งร้อนและแห้งแล้ง มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 50 องศาเซลเซียส อีกทั้งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากกว่า 120 เมตร สำหรับแอ่ง Danakil นั้นไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัย ดังนั้นทะเลทรายแห่งนี้จึงถูกใช้เป็นพื้นที่สำหรับการทำอุตสาหกรรมมากกว่า โดยอุตสาหกรรมหลักๆในเขตทะเลทรายนี้ คือการทำเหมืองเกลืออันมีชื่อเสียงที่ยังใช้การขนส่งโดยคาราวานอูฐเท่านั้น แม้ทั้ง 9 สถานที่เหล่านี้จะแสนอ้างว้างและโดดเดี่ยว แต่สำหรับบางแห่งมันก็ยังมีความสวยงามและลึกลับที่รอให้มนุษย์เข้าไปค้นหาครับ